วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาหาดักหนูกันครับ หนูในป่าหญ้าเนเปีย ถ้าโชคดีก็อาจจะได้ทั้งหนูพุกและหนูท้องขาว เดี๋ยวเราไปดูทางหนูกัน มันจะมีอยู่ในป่านี้กัน เราก็เจอทางหนูแล้วครับ สองเส้นทาง วิ่งกันทางมาเตียนเลย วิ่งออกมาทางนี้ เส้นหนึ่ง มานี่เส้นหนึ่ง เดี๋ยวเราจะดักกันตรงนี้ เราก็ได้ทางหนูแล้วครับ เตรียมวางกับดัก อ่อยด้วยข้าวโพด ดูกันใกล้ๆ ทางหนูมันจะวิ่งมานี่
Ready? Go!
นี่กรงหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันอีกกรงหนึ่ง อีกกรงหนึ่งมันจะวิ่งมาเส้นนี้ เราก็จะดักไว้ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกัน คืนนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้ ตอนคืนเราจะมาดูก่อนรอบหนึ่ง เดี๋ยวดูพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่ง ดักหนูแบบชิวๆครับ มือใหม่ หัดดักไปเลี้ยง หลังจากนั้น เราก็วางกับดัก ลูกข้าวโพดนี่ทางมันวิ่งไปเส้นนี้นะครับแต่เราอย่าไปดักขวางทางมันนะดัก เอียงๆไว้ เดี๋ยวมันมากินเราจะอ่อยไว้ตรงนี้ เดี๋ยวกินมันก็จะเข้าไปตรงนั้น นี่ได้ละกรง ที่สาม อันนี้กรงที่สี่ ทางมันจะวิ่งมาทางนี้ วิ่งผ่านมาทางนี้ มันจะวิ่งมาช่องนี้ เราก็ดักไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ลุ้นคืนนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้ เดี๋ยวคืนนี้เราจะมายามกัน มาดูกัน ถ้าไม่ติดก็ดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง ถ้า ถูกใจก็กดติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดักหนูไปเรื่อยๆ ดักหนูเลี้ยงกัน เอาให้มันได้ เยอะอยู่ครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆ ดักแล้วเลี้ยง ดักแล้วเลี้ยงครับ ผสมพันธุ์หนูเอง โดยไม่ต้องซื้อเขา ครับ หลังจากเช้าแล้ว เราจะมาดูหนูกัน ว่ามันจะติดไหม เดี๋ยวได้ลุ้นกันครับวันนี้ เราก็จะไปดูหนูกันเลย ที่เราดักไว้ บุกป่าฝ่าดง ไม่ติด กรงนี้ ดูกรงที่สองครับ นี่ไงกรงที่สอง ได้แล้วหนูปุ๊ก โอ้โหหมานเราก็จะไปดูกรงที่สามครับ โอ้กรงที่สามกินหมดเลยแต่ไม่ลั่น กรงที่สี่ ไม่ติดเลยวันนี้โอ้ไม่ สรุปวันนี้ได้ตัวเดียว หนูปุ๊กตัวเมียหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปดูกัน สี่กรงได้ตัวเดียวครับวันนี้ ก็ยังดีอ่ะ อันนี้ครับได้หนูปุ๊กกำลังท้องครับวันนี้ ก็ถือว่าหมานอยู่
Ready?
เป็นเต้าละนมมันเดี๋ยวเราไปปล่อยกัน
Go!
เดี๋ยวเราก็จะมาปล่อยลงอ่าง ให้มันอยู่ที่เดียวกัน ถือว่าได้ที่อยู่ใหม่อาหารดีน้ำดี ครับ ได้แล้วครับ3 ตัว 3 แม่
Ready?
อยู่กันมีข้าวโพดกินแบบ
Go!
ชิวๆเดี๋ยวไปหา ที่ใส่น้ำใหม่ให้มันกิน ไล่ๆกันเลยหนูกำลังสาว ถือว่าผ่านครับ เดี๋ยวต้องเจอใหม่วันนี้